เอาละครับผมการแสดงเราสู่ช่องไม่ต้องโซซัตี้เช่นเคยแล้วตอนนี้อยู่เกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้มาถึงตำแหน่งแบ็คขวากันแล้วกับ TOP 10 อันดับ RB ประจำเดือนพฤศจิกายน จะมีตัวอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ร้านมีโปรโมชั่นเยอะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมอย่างที่บอกไปตัวไหนที่ไม่เคยใช้ไม่เคยเจอไม่เคยเล่นจะขอข้ามไปก่อนรวมไปถึงนักเตะแล้วก็นักเตะเพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่จะขอข้ามไปก่อนนะครับท่านผู้ชมทางด้านของคาบาคาวเนี่ยไม่ต้องถามหานะคุณนะตัวนี้ยังไม่ได้ test เลยนะฮะราวดูปก็ไม่ต้องถามหากันเด้อเริ่มจากอันดับที่1ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมตูรามฮะตัวนี้ผมรีวิวไว้แล้วตัวไหนที่ผมบอกว่ารีวิวแล้วเพื่อนๆพิมพ์ FC Mobile เป็นภาษาอังกฤษตามด้วยรีวิวแล้วก็ชื่อนักเตะเป็นภาษาไทยช่อง MidnightSociety ขึ้นทุกตัวนะฮะตั้งแต่กองหน้ายันกองหลังเลยเนาะฝีเท้ามาที่135การยิง76นะผมการส่งบอล104เลี้ยงบอล113ตั้งรับ141สำหรับร่างกาย137ส่วนสูง182เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น35 skill move 3ดาวหลอดพลังงานนะฮะมาที่4ดาวครึ่งสามารถจับเล่น CB ได้ด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ work rate เนี่ยเป็นปานกลางสูงแต่ตูรามไม่ได้เติมเกมรุกสูงทะเลอะทะล่านะฮะอยู่ที่แผนที่เราใช้นะผมถ้าใช้เป็นแผน 4-1-2-1-2 narrow เนี่ยตูรามจะเติมสูงถ้าเกิดว่าใช้เป็นแผน 4-2-2-2 นะที่มี CAM 2 ตัวเนี่ยตูรามก็จะเติมเกมสูงเช่นกันแต่ถ้าเราเปลี่ยนไปใช้แผน 4-3-3 นะครับผมนะหรือว่าเป็น 4-3-3 Holding 4-3-3 Attack 4-2-4 ตูรามจะไม่เติมเกมสูงนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่แผนด้วยเนาะมีกระดกบอลขึ้นวิ่งครับผมแล้วก็เน้น tackle ปัจจุบันนี้ผมก็ใช้เป็นตัวจริงอยู่นะผมนะอยู่ในทีมของผมนั่นเองนะฮะใครที่ยังไม่ดูคลิปไปดูคลิปก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่2คาฟูนะฮะตัวนี้ก็รีวิวไว้แล้วใครไม่ดูคลิปไปดูคลิปก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับผมนะฝีเท้ามาที่137นะฮะการยิง84การส่งบอล118เลี้ยงบอล123ตั้งรับ127สำหรับร่างกาย111ส่วนสูง176เซนติเมตรนะครับผมเท้าที่ถนัดเป็น35 skill move 4ดาวหลอดพลังงานมาที่5ดาวตันนะครับผมนะสำหรับคาฟูตัวนี้เนี่ยมันหลุดตำแหน่งบ่อยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังไว้ให้ดีมันชอบไปยืนในตำแหน่ง CDM อ่ะคนดูนะฮะลองไปดูคลิปที่ผมรีวิวไว้ก่อนก็ได้นะผมนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้มันหลุดตำแหน่งเนี่ยเพื่อนๆต้องใช้แผนที่มี CDM ครับผมอย่างเช่น 4-1-2-1-2 narrow นะผมนะคาฟูเนี่ยจะเติมเกมสูงแต่จะไม่หลุดไปที่ตำแหน่ง CDM หรือจะเปลี่ยนแผนไปใช้เป็นแผน 4-3-3 Holding ก็ได้นะผมนะคาฟูมันถึงจะไม่หลุดตำแหน่งนั่นเองนะฮะ work rate เป็นสูงกลางครับผมมีกระดกบอลขึ้นวิ่งพยายามเตะลูกขวางสนามมี skill เหนือชั้นเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับตัวนี้รีวิวไว้แล้วเนาะใครไปดูคลิปไปดูคลิปก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยเด้อรีวิวใน ID ของคุณเต๋านั่นเองขอบพระคุณคุณเต๋ามากๆเลยที่ส่ง ID มาให้ผมรีวิวนะครับ ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่ 3 เจรามี่ฟิมปงฮะตัวนี้ก็รีวิวไว้แล้วใครที่ยังไม่ดูคลิปไปดูคลิปก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยฝีเท้ามาที่143การยิง96การส่งบอล111เลี้ยงบอล131ตั้งรับ118สร่างกาย99ส่วนสูง172เซนติเมตรนะฮะลูกกลางอากาศตัวนี้ไม่ดีนะคนดูนะต้องระวังไว้ให้ดีเลยจังหวะเตะมุมหรือว่าจังหวะการโยนเสา2นะผมทางด้านของเจเรมี่ฟิมปงเนี่ยลูกกลางอากาศนี่คือแย่มากเพราะว่าตัวมันเตี้ยนะคนดูนะเท้าที่ถนัดเป็น35ฮะ skill move 3ดาวหลอดพลังงานมาที่4ดาวครึ่งเนาะสามารถจับเล่น RM หรือว่าปีกขวาได้ด้วยนั่นเอง work rate เนี่ยเป็นสูงกลางนะฮะมีกระดกบอลขึ้นวิ่งแล้วก็เน้น tackle ตัวนี้ขึ้นสุดลงสุดเปิดบอลโคตรแม่นเกมรุกก็เล่นได้เกมรับก็เล่นได้ระวังแค่เรื่องลูกกลางอากาศแค่นั้นเอง ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่4นะฮะ คาร์ลอสครับผมนะคาร์ลอสอัลเบโตตัวนี้ก็รีวิวไว้แล้วถึงแม้จะไม่ใช่ตัว ultimate แต่ AI แม่งโคตรเก่งครับผมนะคาร์ลอสอัลเบโตเข้ามากี่การ์ดกี่ร่างเนี่ย AI ดีทุกการ์ดทุกร่างเลยนะท่านผู้ชมฝีเท้า125การยิง74การส่งบอล102เลี้ยงบอล108ตั้งรับ130สลังกาย122ส่วนสูง180เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น45 skill move 3ดาวเราพลังงานมาที่4ดาวครึ่งนะผมอย่างที่บอกไปตัวนี้เป็นการ์ดปกติธรรมดาทั่วไปเนาะไม่ใช่การ ultimate จับไปเล่น CB ได้เช่นกันแต่ OVR จะลดลง2หน่วยนะครับผม Work rate เป็นสูงสูงแต่คาร์ลอโตไม่ใช่ตัวที่เติมเกมรุกสูงนะฮะตัวนี้เล่นเกมรับจ๋าๆเกมรับแน่นๆเลยนะครับผมใครไม่เชื่อลองไปดูคลิปก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยมี skill roulette พยายามเตะลูกของสนามครับผมส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลคาร์ลอสเป็นตัว AI ดี AI ฉลาดสายดัน rank แล้วก็คนที่มาเล่นใหม่เนาะงบไม่ได้สูงมากตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอน ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่5นะฮะดักลาสไมคอนตัวนี้ผมก็รีวิวไว้แล้วนะฮะใครที่ยังไม่ดูคลิปไปดูคลิปก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยถ้าจะไม่ผิดน่าจะรีวิวใน ID ของคุณอาร์มนะผมนะขอบพระคุณคุณอาร์มมากๆเลยนะฮะที่ส่ง ID มาให้ผมรีวิวเนาะฝีเท้ามาที่135การยิง96การส่งบอล110เลี้ยงบอล120ตั้งรับ119สลังกาย107ส่วนสูง184เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น45 skill move 4ดาวหลอดพลังงานมาที่4ดาวครึ่งนะฮะตัวนี้เป็นการ์ด ultimate เช่นกันแต่เป็นการ์ด ultimate แบบเก่านะฮะจับเล่น RM ได้ OVR ลดลง2หน่วยนะฮะต่อให้อัพขึ้นเม็ดส้ม OVR ก็ลดลง2หน่วย Work rate เป็นสูงสูงครับผมขึ้นสุดลงสุดนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับทางด้านของคาร์ลอสอัลเบโตเนี่ยไมคอนจะเติมเกมสูงกว่านะฮะคาร์ลอสอัลเบโตจะเล่นเกมรับได้ดีกว่านะผมมี skill roulette 5พยายามเตะลูกของสนามยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็ยิงไซก้อยเนาะตัวนี้ก็ไปได้ทุกโหมดเหมือนกัน Manager Head to Head VSA ไปได้หมดเลยและที่สำคัญไม่ได้เป็นตัวที่เติมเกมรุกสูงทาเลอร์ทาร่าด้วยนะครับผมนะเกมรุกเกมรับก็คือสุดทุกทางนะฮะ ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่ 6 คลายวอลเกอร์ครับผมตัวนี้ก็เกมรุกจ๋าๆเลยนะผมนะใครที่เป็นนักเตะสายเปิดบอลชอบนักเตะสายเปิดบอลเนี่ยคลายวอลเกอร์ตอบโจทย์แน่นอนฝีเท้า 130 การยิง 74 การส่งบอล 100 เลี้ยงบอล 113 ตั้งรับกับสภาพร่างกาย 125 นะฮะส่วนสูง 183 เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น 35 skill move 3 ดาวหลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวครึ่งนะครับผมทางด้านของคายวอลเกอร์ตัวนี้ก็ขึ้นสุดลงสุดอย่างที่บอกไปเนาะ work rate สูงๆนะฮะมียิงหลอกเปิดทางแล้วก็ทุ่มลูกใกล้ลูกไกลอย่างแม่นยำด้วยนะฮะไปได้ทุกโหมด Manager Head to Head VSA ไปได้หมดเลย ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่ 7 เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับผมปกติเทนจะเป็นตัวที่เติมเกมรุกสูงมาก แต่ตั้งแต่ตัวการ์ด 108 109 เข้ามาเทนไม่เติมเกมสูงอีกเลยนะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้เกมรับจ๋าๆเกมรับแน่นๆ จะมีเติมเกมสูงบ้างเป็นบางครั้งบางคราว แต่ตลอด 90 นาทีเนี่ยส่วนใหญ่นะผมนะ ขอย้ำว่าส่วนใหญ่ ตอนนี้นักเตะ AI แบ็กซ้ายแบ็กขวาดีๆทั้งนั้นเลย ไม่ค่อยเติมเกมสูงทะเลอร์ทาร่านะฮะ ไม่ค่อยทับกับตำแหน่งปีกว่าอย่างนั้นเถอะ ฝีเท้ามาที่ 121 ครับผม การยิง 95 การส่งบอล 134 เลี้ยงบอล 124 ตั้งรับ 115 สลังกาย 97 ส่วนสูง 180 เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น 45 skill move 3 ดาวหลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวครึ่งนะผม สามารถจับเล่น CDM ได้ด้วยนะฮะ หรือว่ากองกลางตัวรับนั่นเอง Work Rate เนี่ยเป็นสูงกลางนะฮะ ถ้าใช้แผน 4-1-2-1-2 Narrow เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็เติมเกมสูงนะฮะ แต่ทางด้านของเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ย ถ้าเราใช้แผน 4-3-3 4-3-3 Holding 4-3-3 Attack 4-2-4 หรือแผนที่มีปีกเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนแทบจะไม่เติมเกมสูงเลยนะฮะตัวนี้เนาะ มียิงหลอกเปิดทางนะผมพยายามเตะลูกขวางสนาม ส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็playmaker อย่างที่บอกไปนะครับผมตัวไหนที่เป็น work rate สูงกลาง แล้วก็มียิงประตูจากระยะไกลเนี่ย ไม่ใช่ตัวที่เติมเกมสูงเสมอไปนะฮะ เหมือนทางด้านของคาร์ลอสอัลเบโตเช่นกัน ตัวนี้เนี่ย work rate ก็เป็นสูงเช่นกันนะเขาดูนะ เป็นสูงสูงซะด้วยซ้ำมีทั้งส่งไกลแล้วก็มียิงประตูจากระยะไกลเช่นกัน มันก็ไม่ได้เติมเกมสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปดูแค่ work rate แล้วก็อย่าไปดูแค่พลังแฝงนะคุณดูนะ ต้องซื้อมาใช้งานแล้วก็ต้อง test กับตัวเองเท่านั้น ถึงจะรู้ว่าตัวไหนมันเป็นยังไงเนาะ ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่ 8 นะฮะมาโกสยอเลนเต้ครับผมตัวนี้ผมก็รีวิวไว้แล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปไปดูคลิปก่อนตัดสินใจซื้อได้เลย ฝีเท้ามาที่ 122 นะฮะ การยิง 95 การส่งบอล 126 เลี้ยงบอล 124 ตั้งรับ 115 สลังกาย 102 ส่วนสูง 184 เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น 45 skill move 3 ดาว หลอดพลังงานมาที่ 5 ดาวตันนะครับผม สามารถจับเล่น RM ได้ด้วยนะฮะ แล้วก็สามารถจับเล่น CM ได้ด้วย Work rate เป็นสูงกลางนะผม ตัวนี้ขึ้นสุดลงสุดครับผม เกมรุกก็เล่นได้ เกมรับก็เล่นได้ รูปร่างดีนะฮะ ลูกกลางอากาศก็คือรับจบเลยนะผมนะ ลูกกลางอากาศปลอดภัยหายห่วงแน่นอนสำหรับตัวนี้ พลังแฝงไม่มีอะไรเลยนะฮะ แต่ AI มันดีมากนะคุณดูนะ วิ่งไล่บอลโคตรดี วิ่งเข้าปะทะโคตรดีโคตรดีสำหรับตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะฮะ มือใหม่เนี่ยควรมีติดทีมไว้เลย ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่ 9 รีเจมตัวนี้ผมก็รีวิวไว้แล้วนะฮะ ใครยังไม่ดูคลิปไปดูคลิปก่อนตัดสินใจซื้อได้เลย ฝีเท้า 127 การยิง 87 การส่งบอล 118 เลี้ยงบอล 123 นะฮะ ต้อนรับ 119 สลังกาย 113 ส่วนสูง 180 เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น 4-5 skill move 3 ดาวหลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวนะครับผมนะสำหรับรีเจมตัวนี้เติมเกมสูงนะคุณดู work rate เนี่ยเป็นสูงกลางนะฮะมียิงหลอกเปิดทางผมพยายามเตะลูกขอบสนามแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลเนาะรีเจมตัวนี้นะฮะถ้าเปรียบเทียบกับดีโรเลนโซเนี่ยเจมจะเติมเกมสูงกว่านะท่านผู้ชม ตัวต่อมาฮะทางด้านของอันดับสุดท้ายฮากิมมี่ครับผมนะ ตัวนี้เนี่ยผมให้มันอยู่อันดับที่ 10 ไปเลย ดีกว่าเดโรเลนโซนะผมทางด้านของ speed เอยอะไรเอยเนี่ยดีกว่าทั้งนั้นเลยนะผมนะใครชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นไปได้เลย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมชอบทางด้านของตัวที่วิ่งเร็วนะผมนะ เน้นโหมด Manager Head to Head เป็นหลักนะฮะแล้วก็ฮากิมี่เนี่ยครบเครื่องเลย speed เอยเกมรับเอยลูกกลางอากาศเอยนะฮะถือว่าครบเครื่องเนาะฝีเท้ามาที่ 131 ครับผมการยิง 91 การส่งบอล 107 เลี้ยงบอล 118 ตั้งรับ 110 สร่างกาย 99 ส่วนสูง 181 เซนติเมตรนะครับผมนะ ลูกกลางอากาศปลอดภัยหายห่วงแน่นอนสำหรับตัวนี้ เท้าที่ถนัดเป็น 45 skill move 4 ดาวเล่นท่าได้นะฮะ หลอดพลังงานมาที่ 5 ดาวตัน ตัวนี้ผมก็รีวิวไว้แล้วนะฮะ ใครยังไม่ดูคลิปไปดูคลิปก่อนตัดสินใจซื้อได้เลย แต่มันไม่ใช่การ์ด ultimate นะคุณดูนะ มันเป็นการ์ดปกติธรรมดาทั่วไปนะฮะ work rate ไปสูงสูงครับผมฮาคิมี่เนี่ยขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วเนาะนี่พลังแฝงไม่ได้มีอะไรนะครับผมนะ หลาย ๆ ตัวที่ไม่มีพลังแฝงอ่ะก็เก่งเยอะเหมือนกันนะฮะ เมื่อก่อนก็มีทางด้านของพวกคาบาคาวโลลองบองซาลิบาอะไรเงี้ยนะผมนะ เก่งๆทั้งนั้นเลย พลังแฝงมันไม่ได้บอกว่าตัวนั้นไม่เก่งเสมอไปนะคุณดูนะ บางตัวไม่มีพลังแฝงก็เก่งอยู่ดีนะครับ ตัวไหนที่เพื่อนๆชื่นชอบ ตัวไหนที่เพื่อนๆชอบใจ จัดไปได้เลย ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผมนะ แล้วก็ทางด้านของพวกคาบาคาวลาดูทิมเบอร์ แล้วก็ตัวอื่นที่ผมยังไม่ได้รีวิวเนี่ยเดี๋ยวจะทยอยรีวิวให้เรื่อยๆนะผมนะ แต่ช่วงนี้เนี่ยก็อย่างที่รู้ๆกัน นักเตะแม่งเข้ามาถี่ซะเหลือเกิน เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยผมลงคลิปประมาณ 40-50 คลิปนะคุณดูนะ รีวิวประมาณ 20-30 ตัวนะคุณดู หาแต้มตีบวกไม่ทันจริงๆครับผมยิ่งช่วงนี้คือนักเตะแม่งเข้ามาแบบไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะ นักเตะญี่ปุ่นมั่งอะไรมั่งไม่รู้เดือนนี้นี่คือแบบ เยอะเกินอ่ะ มันไม่ทันจริงๆนะผู้ชมยังไงกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะทยอยลงคลิปรีวิวให้เรื่อยๆ เท่าที่ผมไหวก็แล้วกันเนาะไว้เจอกันใหม่ที่โอน่านะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะฮะใกล้จะ40,000 sub แล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเด้อ